วันนี้เป็นอีกหนึ่งวันที่เหล่าสามเณรน้อยรากแก้วและแม่ชีน้อยรากแก้วได้เรียนรู้ในเรื่องราวของพระพุทธศาสนาโดยได้รับเกียรติจากพระภาสกรภูริวัฒโนสกุลเดิมภาวิไลที่ได้มาให้ความรู้กับน้องๆสามเณรน้อยและแม่ชีน้อยในหัวข้อพระพุทธศาสนาคืออะไรเพื่อให้น้องๆมีความรู้ความเข้าใจในเรื่องของพระพุทธศาสนาให้มากยิ่งขึ้นซึ่งน้องๆสามเณรน้อยและแม่ชีน้อยดูจะมีความสนใจมากเลยทีเดียว
ก็เป็นสุข ทำเป็น ขจัด
นี่นี่นี่ตรงนี้ครับอ่า
มลทิ
นี่พระพุทธเจ้าของเราตอนนั้นท่านเป็นฤาษีสุเมธทำบารมีมาแล้วสิบหกอสงไขย น้องเกื้อมีอะไรถามครับครับ
แล้วพระพุทธเจ้าองค์แรกได้รับคำพยากรณ์จากใครครับ
พุทธเจ้าองค์แรกไม่ต้องอาศัยคำพยากรณ์ของใครเพราะเกิดเป็นองค์แรกแต่ว่ากว่าจะได้เป็นพระเจ้านั้นยากเย็นแสนเข็ญนักใช้เวลาเนิ่นนานกว่าพระเจ้าอื่นใด เพราะว่าเป็นไพโอเนียเป็นผู้เริ่มต้นฉะนั้นไม่ใช่เรื่องง่ายท่านมีนามว่าพระสิกขีสัมมาสัมพุทธเจ้า
หลังจากการเรียนจบเราลงไปถามน้องๆกันดีกว่าว่าวันนี้ได้ความรู้อะไรจากการบรรยายในหัวข้อพระพุทธศาสนาคืออะไรกันบ้าง
พระพุทธศาสนาในความคิดของผมคือสิ่งที่เป็นที่ยึดเหนี่ยวจิตใจของชาวพุทธครับ
พระอาจารย์สอนเรื่องว่า ถ้าเกิดใครทำบาปก็จะต้องได้ตกนรก แต่บาปนั้นคือจิตที่สิ่งที่เออสิ่งที่จิตเราสร้างขึ้นมา เพื่อให้ได้ชด เพื่อให้ได้ทำให้มันหายไปอย่างเช่น ถ้าเกิดหัวถ้าเกิดจิตของเรามีสนิม เราก็ต้องทำมันออกด้วยการทำด้วยการไปนรก ถ้าเกิด จิตของเราบริสุทธิ์สะอาด เราก็ต้องชดใช้บุญนั้นก็คือไปสวรรค์
เออ เรื่องนรกสวรรค์ นั้น มันก็คล้ายๆกับว่าเหมือน เหมือนเวลาเราฝัน อย่างเช่นถ้าสมมุติวันนี้เราทำดี เวลาเราฝันเราก็จะฝันดี
คุณผู้ชมครับพระพุทธศาสนาเป็นหนึ่งในบรรดาศาสนาโลกที่ยิ่งใหญ่และได้ถือกำเนิดอยู่บนโลกมาเป็นระยะเวลามากกว่า สองพันห้าร้อย ปีแล้วมีประชาชนนับถือจำนวนมากเป็นล้านล้านคนอยู่ทุกสารทิศทั่วโลก พระพุทธศาสนาได้รับการค้นพบโดยพระพุทธเจ้าซึ่งพระองค์ไม่ได้เป็นพระผู้เป็นเจ้าหรือศาสดาผู้พยากรณ์หรือแม้แต่ทรงรับเทวบัญชาใดๆเลย คำพระพุทธศาสนาตามรูปศัพท์แล้วหมายถึงคำสั่งสอนของพระพุทธเจ้า ซึ่งคำสั่งสอนของพระองค์ทั้งหมดไม่ว่าจะเป็นอริยสัจสี่มรรคมีองค์แปดศีลห้าปฏิจจสมุปบาทเป็นต้น ล้วนแล้วแต่เป็นหลักสัจธรรมทั้งสิ้น ไม่ว่าพระองค์จะเสด็จอุบัติขึ้นหรือทรงค้นพบหลักสัจธรรมนี้หรือไม่ก็ตามหลักสัจธรรมนี้ก็จะปรากฏมีอยู่ตามลำพังตนเองตามธรรมชาติอยู่แล้ว พระพุทธศาสนามีเป้าหมายอยู่ที่พระนิพพานซึ่งหมายถึงการดับทุกข์เช่นการเกิดการตายการเจ็บไข้การป่วยความเศร้าโศกในปัจจุบันพระพุทธศาสนาแยกออกเป็นสองนิกายคือนิกายมหายานและนิกายหินยาน นิกายมหายานหรือเรียกว่ายานใหญ่นั้น ส่วนมากมีผู้คนนับถืออยู่แถบประเทศทิเบตประเทศจีนประเทศญี่ปุ่นประเทศมองโกเลียประเทศเกาหลีประเทศเวียดนามและบางประเทศในทวีปยุโรปอเมริกาและออสเตรเลีย ขณะที่หินยานหรือนิกายเถรวาทหรือที่เรียกว่ายานน้อยนั้นส่วนมากมีผู้คนนับถืออยู่แถบประเทศไทยประเทศกัมพูชาประเทศลาวประเทศเนปาลประเทศพม่า และพบว่าในปัจจุบันมีคนที่นับถือพระพุทธศาสนาเพิ่มจำนวนมากขึ้นเรื่อยๆโดยเฉพาะอย่างยิ่งชาวตะวันตก
พระพุทธศาสนานั้นเป็นศาสนาที่สอนในเรื่องของภายใน สอนให้เรานั้นมองภายในเป็นหลัก ไม่ใช่สิ่งที่สอนให้เรานั้นมองภายนอก บางศาสนาอาจจะสอนเรื่องภายนอกซะเยอะ สอนเรื่องธรรมชาติบ้าง สอนเรื่องของสิ่งที่อยู่นอกตัวบ้าง สอนเรื่องของการเปลี่ยนไปของสิ่งอื่นๆบ้าง แต่พระพุทธศาสนานั้นเน้นย้ำหลัก หัวหัวใจหลักเลยก็ว่าได้คือเรื่องของภายในคือเรื่องของจิตใจโดยล้วนๆเลย เกิดเป็นมนุษย์แล้วได้พบพระพุทธศาสนานั้นก็ยิ่งยากเข้าไปใหญ่ เราเกิดมาเป็นมนุษย์เราโชคดีแล้ว มีร่างกายครบ สามสิบสอง ไม่พิกลไม่พิการ เราก็ควรที่จะใช้ภพชาตินี้ในการบำเพ็ญเพียรทำความดี ก็จะทำให้เรานั้นสามารถเกิดในภพภูมิต่อไปที่ดีขึ้นมาอีก แต่ถ้าเราหลงมัวเมาในความสุขในความสบาย ก็อาจจะทำให้ชีวิตนี้เรานั้นเพลิดเพลินไปไม่ได้ทำความดี ไม่ได้สร้างบุญบารมี ตายไปแล้วจิตก็ไปเกิดในร่างที่ไม่ดี ไปอยู่ในที่ที่ไม่ดี ก็ไม่สามารถที่จะโชคดีได้บำเพ็ญเพียรได้มาเป็นมนุษย์ ได้พบพระพุทธศาสนาอีก ขอเจริญพร
คุณผู้ชมครับ
เคยเหงาเหงา
ในช่วงหน้ายังมีเรื่องราวความน่าสนใจของเหล่าสามเณรน้อยรากแก้วและแม่ชีน้อยรากแก้วอีกมากมายที่เกิดขึ้นในรอบวัน
โศกเศร้า ร้าวรานใจ ไม่รู้จะหวังพึ่งใคร
ซึ่งจะมีความน่าประทับใจแค่ไหนนั้นติดตามได้ในช่วงหน้าครับ
เหลือเพียงใจของเรา จะมั่นคงแข็งแกร่ง จะไม่
สวัสดีค่ะ ในโครงการรากแก้วศาสนทายาทของเราในครั้งนี้ ประกอบไปด้วยสามเณรน้อยและแม่ชีน้อยที่หลากหลาย ต่างที่มา ต่างที่ไป ต่างบ้าน ต่างเมือง แต่ก็มาอยู่รวมตัวกันณที่แห่งนี้เพื่อจุดประสงค์เดียวกัน ในวันนี้รายการของเราขอนำเสนอเรื่องราวเกี่ยวกับสองแม่ชีน้อย พลอยและพราว จากเชียงของ สองพี่น้องกับน้ำตาของพ่อค่ะ
น้องพราวเป็นน้องเจ้าห้าขวบเจ้า
ร้อยเรีย
คนพี่น้องพลอยเจ้าน้องพลอยเจ็ดขวบเจ้า จะเป็นพี่น้องที่ฮักกันและพี่พี่พลอยนี่จะฮักน้องมากๆ คือเขาจะหอมกันทั้งวันเลยเจ้า <laughs> ช่วยกันเจ้า น้องน้องพราวนี่จะเป็นคนเงียบๆอะค่ะ แล้วก็แต่น้องพลอยนี่จะซนน้อยๆตามประสานะเจ้าเพราะห้าขวบ แต่อยู่โรงเรียนก็บอกค่อยอู้แต่อยู่บ้านนี่เป็นเบอร์หนึ่งเลย แต่ว่าเป็นเด็กมีเหตุผลเจ้าเวลาเขาเขาอู้กับเขาเนี่ยเขาจะเป็นคนที่มีเหตุผลพอสมควร
วาดให้สวยๆนะคะ
พอดีที่บ้านนี่จะชอบทำแบบทำโรงทานตลอดอะค่ะเวลามีโรงทานบางวันสามสี่วัดก็จะพาน้องไปตลอดถ้าช่วงที่เป็นวันหยุดเรียนนะคะวันเสาร์อาทิตย์หรือว่าวันหยุดเนี่ยเจ้าน้องพลอยน้องพาวก็จะไปใส่น้ำแข็งไปทำขนมจีนอย่างเงี้ยเจ้า ก็ไปแล้วพอดีที่บ้านข้างๆหลังบ้านนะจะมีวัดมีกิจกรรมอย่างน้องก็จะไปตลอดเนี่ยเจ้าเพราะว่าผูกพันตลอดและอีกอย่างคือที่บ้านเนี่ย จะสอนให้หลานสวดมนต์ทุกวันนะเจ้า สวดมนต์นั่งสมาธิเจ้า
ดังๆหน่อย ดีนะเร็ว พี่จะไม่มีสมาธิเลย
ถ้าสวดมนต์เก่งน้องพาวจะเก่งกว่าเจ้าแล้วก็นั่งสมาธิได้นานกว่าพี่พลอย น้องพาวนี่จะแบบว่าตั้งใจอะเจ้าคือพี่พลอยนี่ยังมาแบบ ต้องต้องสอนแต่อันต้องอีต้องเรียนต้องการบ้านเหมือนกันแต่แต่น้องพาวพอกลับจากไปเนี่ยแกจะมาดูทีวีไปอย่างเลยก็เขาว่ายายสวดมนต์นะสมาทานศีลขานนาคอย่างเงี้ยเจ้า คือ ทุกวันทุกวันนี้น้องพาวนี่จะน้ำปีแต่เจ้าเสียงนี่จะลั่นบ้านทุกวันนะเจ้า ครั้งแรกนี่ก็คือยังบ่ได้คิดหยัง เพราะเมื่อก่อนก็มี มีคนมาขอให้น้องไปบวชนะแต่น้อย พอดีท่านเจ้าคุณน่ะค่ะ ท่านเจ้าคุณราชไปที่ ที่วัดอะค่ะ พอดีที่บ้านมีงาน งานบุญ เจ้าคุณราชเห็นก็บอกว่า เออ ขอเอาสองคนนี้ไปบวชได้ก่อจอง เงี้ยนะ แล้วก็ เราก็ดีใจนะเจ้า ดีใจมาก ๆ แล้วก็ลองไปถามว่า น้องพลอย น้องพราว หลวงปู่มาขอไปบวชไปก่อ แกก็บอกไปก่ะเจ้า แล้วไปแล้วน้องพราวจะได้บุญก่อ ก็บอกได้เนาะ เพราะทุกวันเวลาเราสอนเขาสวดมนต์ เราก็บอกว่าสวดมนต์แล้วป่อกับแม่ก็จะได้บุญ หลวงปู่ก็จะได้หาย ในหลวงก็จะได้หาย แล้วลูกก็จะได้เจอแต่สิ่งดีๆ เอะเจ้า เขาก็จะบอกเขาเอะ เขาก็บอกเออถ้าบวชลูกจะยิ่งได้บุญเยอะกว่า หลวงปู่ก็จะได้หายไวๆ เองนะ ในหลวงก็ได้หาย ลูกก็ได้บุญเนี่ย เขาก็เข้าใจเจ้า เขาก็บวชบวชบวช น้องพราวก็ตื่นเต้นกระตือรือร้นกว่าปีกันเจ้า <laughs>
เรียกได้ว่าน้องพลอยและน้องพราวโชคดีมากๆ ที่มีคุณยายซึ่งทั้งรักและเลี้ยงดู อบรมสั่งสอนเป็นตัวอย่างที่ดีแก่สองพี่น้องมาตั้งแต่เล็ก จนทำให้น้องพลอยและน้องพราวเติบโตขึ้นมาเป็นเด็กดี น่ารักมาก รักกัน กอดกัน หอมกัน ถามหากันอยู่ตลอดเวลา แต่เอ๊ะ ว่าแต่ว่าคุณพ่อของน้องพลอยและน้องพราว พระเอกของเรื่องในวันนี้อยู่ที่ไหนนะ ไม่ได้อยู่กับน้องเหรอเนี่ย
เพราะว่าพ่อจะมีทำรีสอร์ทกับป้า แล้วพ่อก็จะไปทำที่เอ่อของโรงแรมในส่วนของช่างอะนะคะ แล้วก็คือพอดีว่าแม่ตอนที่กำลังศึกษาต่อปริญญาโทก็อยู่ที่เชียงใหม่ แล้วก็ทำงานที่นั่นเลย แล้วก็ยายยายเหงา ยายอยากพาน้องไปอยู่ด้วย
น้องพราวประมาณสามขวบอะค่ะ สามขวบ แต่น้องพลอยมาอยู่ก่อนจะดูได้หกปีเลยเจ้า ตั้งแต่หนึ่งขวบอะเจ้า
มั่นไว้ เป็นรากแก้วศาสนาปฏิปทา
ตอนเด็กๆน้องพลอยกับน้องพาวเลี้ยงไม่ยากค่ะ จะไม่ร้องไห้จะไม่งอแง ก็คือกินกินอย่างเดียวกินแล้วก็หลับแค่นั้นเอง ปกติน้องจะเป็นคนขี้อ้อน ชอบชอบชอบทำอะไรให้รู้สึกให้ให้พ่อกับแม่รู้สึกสบายใจเป็นเด็กดีตลอดค่ะ น้องพาวจะเป็นคนที่นิสัยแบบห้าวๆไม่ค่อยสนอะไรจุกจิก แต่สำหรับพี่พลอยจะเก็บรายละเอียดได้ดีกว่า พี่พลอยจะอ่อนหวาน น้องพาวจะเอ่อติดนิสัยผู้ชายหน่อยห้าวๆลุยๆอย่างเงี้ยค่ะ แต่ตัวเล็กนี่ค่อนข้างจะแบบไม่ค่อยไม่ค่อยจะละเอียดอ่อนขนาดนี้ แต่คนโตพี่พลอยจะเป็นคนที่อ่อนหวานมากนะคะแล้วก็คือสามคนสามทางก็จะมาอยู่ด้วยกัน บางทีก็ FaceTime หากันเนี่ยค่ะ ทุกวันทุกคืนค่ะ
เมื่อวานเล่าถึงตอนที่ไปติดเกาะล้างใช่ไหม อ้าวงั้นงั้นเล่า ไปก่อนแล้วกันเมื่อวานนะคุณพ่อเล่าถึงตอนที่คุณพ่อไปไปติดเกาะล้าง
เรียกได้ว่าความห่างไกลไม่เป็นอุปสรรคต่อความรัก ความผูกพันของคนในครอบครัวนี้เลย แม้ลูกจะอยู่ทาง แม่จะอยู่ทาง พ่อจะอยู่อีกทาง แต่สายใยแห่งความรักความผูกพันก็เชื่อมโยงกันด้วยเทคโนโลยี พอถึงตอนนี้ชักอยากจะพูดคุยกับคุณพ่อเต็มๆสักที เราไปพบกับคุณพ่อของน้องพลอยและน้องพราวพระเอกของเรื่องในวันนี้กันเลยดีกว่าค่ะ
โลกวิทู เป็นผู้รู้โลกอย่างแจ่มแจ้ง
ไม่เจอลูกมาหนึ่งปี ก็ มางานนี้โดยเฉพาะเลยครับ
ร้อยเรียง มาลัย
ก็มาเจอลูกก็
ร้อยใจ
ร้องไห้เลยครับ ตื้นตันใจมาก
ยึดมั่นพุท
เห็นพ่อร้องก็ร้องตาม
นำยึดพระธรรม ชี้นำทาง
หรือว่าด้วยความที่เขาแบบคิดถึงอยู่แล้ว แล้วพอมาเจอแล้วก็มาเห็นน้องพลอยล้างเท้าเขาก็เลยเออยิ่งรู้สึกเอ็นดูลูกสงสารลูกมั้งค่ะกราบเท้าล้างเท้าคือยังไม่เคยทำค่ะ รู้สึกอิ่มใจมากแล้วก็ภูมิใจดีใจค่ะ
ห่มขาวบริสุทธิ์เบิกบาน เปิดใจรับรู้ รสพระธรรม อัฏฐสิกขาปทานิ ตั้งมั่น จำใส่ใจ สำรวมสมาธิธรรมมั่นไว้ เป็นรากแก้วศาสนปฏิปทา แม่ ชีน้อยน้อย นั่งร้อยมาลัย งาม ห่มขาวบริสุทธิ์เบิก บาน เปิดใจรับรู้ รสพระธรรม เปิดใจรับรู้ รสพระธรรม
ด้วยความที่คุณพ่อไม่ค่อยได้เจอลูกสาวทั้งสองเท่าไหร่นัก แถมไปอยู่ภูเก็ตตั้งสามปี รู้ตัวอีกที ลูกสาวก็จะบวชยิ่งทำให้ปลื้มปิติ เพราะไม่มีลูกชาย ลูกสาวสองคนจะบวชก็ดีใจ แต่ทำไมต้องร้องไห้หนักมากขนาดนี้ คุณพ่อเป็นผู้นำเทรนด์แฮชแท็กร้องไห้หนักมากใช่หรือเปล่า เราต้องไปถามเอาความจริงให้ได้ค่ะ
ก็คือแบบบ่นคิดถึงพ่อเงี้ยครับ เมื่อไหร่พ่อจะกลับ เมื่อไหร่พ่อจะมาหาน้องพลอยน้องพาวเงี้ยครับ ก็เลยอ่าถือโอกาสวันที่บวชเนี่ย คือถือโอกาสได้เจอลูก คือเป็นวันที่แบบตื้นใจตื้นตื้นตันใจมากเลยครับอ๋อมันไม่อายแล้วครับ อธิบายไม่ถูกอะครับ มันมันตื้นตันนะครับ รักมากครับ กอดไม่ได้นะครับ อยากกอดมากเลยครับ <laughs> ให้แม่กอดไปก่อน <laughs> อ๋อรักรักมากเลยครับสองคนนี้แก้วตาดวงใจเลยครับ
คือที่จะเห็นบุคลิกภายนอกของคุณพ่อนะคะ คือคุณพ่อจะชอบในศิลปะของการสักลายอ่าแต่ณตรงนี้คือคุณพ่อเป็นคนที่อ่อนโยนมาก ในบุคลิกที่ดูเข้มแข็งดูดูดุแต่จริงๆแล้วพ่อแบบอ่อนไหวกับและอ่อนโยนกับสองสาวมากสองสาวนี่จะเป็นสิ่งที่สำคัญที่สุดของพ่อคือรักมากรักที่สุดแล้วก็ห่วงมากเนี่ยค่ะคุณพ่อเป็นคนที่อ่อนโยนมาก แต่ไม่ค่อยพูดใช่ใช่แต่ถ้าเวลาอยู่กับลูกเขาสามารถเลี้ยงลูกได้เองเลยโดยที่เราไม่ต้องห่วงไม่ต้องโทรเช็คว่าทำอะไรให้ลูกหรือยังดูแลลูกยังไงเขาดูแลได้ค่ะทั้งห่วงทั้งห่วงแล้วก็คือด้วยความที่ตอนเด็กๆเขาจะเลี้ยงเองเพราะว่าแม่จะทำงานแล้วก็ให้พ่อเลี้ยงให้แล้วเขาก็อาบน้ำดูแลน้องมาตั้งแต่ตั้งแต่เกิดจริงๆ พ่อจะมีหน้าที่อาบน้ำให้น้องนะคะแล้วก็จะเปลี่ยนผ้าอ้อมเองจะซักผ้าอ้อมให้แล้วก็จะทำอาหารให้น้องทานได้ดีกว่าแม่เออแล้วก็จะคอยป้อนเพราะว่าบางทีแม่จะขี้ใจร้อนนิดนึงเอ่อเหมือนรู้สึกว่าเอาใจเด็กไม่เป็นนะนะคะพ่อก็จะบอกว่าต้องทำแบบนี้ต้องใจเย็นๆแล้วก็คือค่อยๆป้อนเขาคือเขาจะใจเย็นมาก แล้วก็จะไม่ตีไม่ดุนะคะอาบน้ำทาแป้งเปียผมให้ทุกวันตอนเด็กๆตอนอนุบาลก็คือไปรับไปส่งเองแล้วก็จะเป็นคนป้อนข้าวอาบน้ำลูกเนี่ยค่ะ
ก็คือแบบ อยากอยู่กับเขาอยากเลี้ยงเขาจนโตเลยครับอยากอยู่กับเขาตลอดเวลา ถ้าเป็นไปได้ก็จะกลับมาทำงานที่เชียงใหม่นะครับ จะกลับมาอยู่กับลูก จะมาดูแลเขาแล้วครับ
ระยะทางอะนะคะ พ่ออยู่ที่ภูเก็ตแล้วก็แม่อยู่เชียงใหม่ และส่วนตัวน้องพลอยกับน้องพาวอยู่เชียงราย คือมัน ตอนเนี้ย เรากำลังเคลียร์ตัวเองเรื่องงานเรื่องทุกสิ่งทุกอย่าง แล้วก็คืออีกไม่นานเนี่ยก็คือเราก็จะมาอยู่พร้อมหน้าพร้อมตากัน แน่นอนค่ะ
ระยะห่างตอนนี้ไม่ใช่เป็นปัญหาของพ่อกับลูก อ่า อืม ระยะทางไกลแค่ไหนพ่อก็ยัง มาหาลูกได้เสมอ ระยะทางไกลแค่ไหนความรักก็ยังคือความรัก
เขาว่ากันว่าบุรุษนักรบที่แข็งแกร่ง ดุจหินผายังอ่อนไหวเสียน้ำตาให้กับผ้าเหลืองของลูก แล้วนี่ประสาอะไรกับชายผ้าขาวของลูกสาวถึงสองคนที่อยู่ห่างไกลกันเหนือจรดใต้ แถมลูกสาวก็น่ารักเป็นเด็กดี ไม่ได้มีปัญหาเรื่องระยะทางและความห่างไกลพ่อแม่ลูก
ร้อยเรียง มาลัย
เพราะมีคุณยาย ผู้ซึ่งใกล้ชิดพระพุทธศาสนาเป็นเข็มทิศที่ดีในการนำพาชีวิตหลานทั้งสองสู่ทางเจริญ
ร้อยใจ ถวา ยแด่ธรรม
ทุกอย่างคือข้อสรุป
ยึดมั่นพุทธ
ว่าทำไม น้ำตาลูกผู้ชายถึงหลั่งไหล
องค์ทรง
ถึงขั้นที่เรียกว่าร้องไห้หนักมากในครั้งนี้ค่ะ
นำยึดพระธรรม ชี้นำทาง แม่ ชีน้อยน้อย นั่งร้อยมาลัย งาม
อย่างที่บอกไว้นะคะ ในโครงการรากแก้ว ศาสนทายาทของเราในครั้งนี้
เบ
ประกอบไปิด้วย
กบาน
สามเณรน้อย และแม่ชีน้อยที่หลากหลาย
ใจรับรู
ต่างที่มา ต่างที่ไป
้
ต่างบ้าน ต่างเมือง แต่ก็มารวมตัวกันณที่แห่งนี้เพื่อจุดประสงค์เดียวกัน พรุ่งนี้จะเป็นเรื่องราวของใคร ติดตามชมกันได้ที่นี่ เวลานี้เลย สำหรับวันนี้ต้องลาไปก่อน สวัสดีค่ะ
อัฏฐสิกขาปทานิ ตั้งมั่น จำใส่ใจ สำรวมสมาธิธรรมมั่นไว้